จัดการได้นะ ข้างบน มีทุเรียนหนึบด้วย แม่เคยทะเลาะกันบ้างไหมเอ้าเป็นไปไม่ได้หรอกคบกันไม่มีทะเลาะกันถามนางดูสิ ทะเลาะแต่แล้วก็แล้วไป ทักแล้วนะคะแอปเขียวใช่ค่ะสั่งปลาแอปเขียวข้างบนเลยแต่ถ้าอยากกดตะกร้าก็ข้างล่าง อยากกดตะกร้าไปช่องนี้ค่ะสั่งได้เลยข้างล่างสั่งได้เลยสั่งได้เลย นะคะ ทำจมูกเจ็บไหมครับ จะบอกไม่เจ็บก็ไม่ได้อีกเนาะ เจ็บตอนฉีดยาชาน้ำตาไหลเลยนะ แบบว่าจะยอมแพ้แล้วนะ จริงๆมันมีแวบหนึ่งนะตอนที่หมอแบบฉีดยาชาแบบไม่เอาแล้วได้ไหมกลับบ้านได้ไหม แต่มันเสี้ยววินาทีจริงๆนะทุกคนเวลาโดนยาชาจึ๊กเข้าไปโอ้โห แสบสันนะแสบทรวงมากแต่พอแบบยาชามันเข้าที่แล้วก็คือแบบ ดิฉันถึงบอกไงว่าโอ้โหถ้าให้ไปแก้ไปอะไรไม่เอาแล้วนะเจ็บเจ็บ
ไม่ได้สิ ถ้าสมมติว่ามันอันนี้มันต้องแก้ดิ
ว้าย ไม่เอา ไม่แก้ไม่เอาขอให้อย่าเป็นอะไรเลยเจ็บเจ็บจริง เจ็บระดับ10อะถ้ามี10ระดับเอาไป8
เวอร์
จริง
เจ็บกว่านี้ทนได้
จริงน้ำตาแตกอยากยอมแพ้นี่เห็นไหมเนี่ยมีคนเขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนกันเลยค่ะน้ำตาแตกจริงๆตอนยาชาเข็ม2เข็มแรกอะน้ำตาแตกเลยอยากยอมแพ้เลยจริงๆแต่พอยาชามันเข้าที่แล้วก็คือกำอันนี้แน่นเลยอะกำขอบเตียงอะ
ทำไมมันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหหน้าสดๆแล้วจมูกมันเป็นบริเวณที่มันเซนซิทีฟมากตัวเอง ถ้าจิ้มแก้มจิ้มอะไรมันยังไม่เท่าไหร่นะมันมีเนื้อเยอะแต่จมูกเนี่ย แต่จมูกอะมันเป็นจุดที่แบบแล้วยิ่งตรงเนี้ยเฮ้ยอยากพูด
เออ
ผ่านมาแล้วนี่หลังหูยิ่งหนักเลยมือ <laughs> หลังหู หลังหูยิ่งบางยิ่งแบบ
ดีนะที่ฟอร์ดแบบ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
ผ่านมาได้ยังไงงงหมออาจารย์จำรูนน่ะบอกว่าเก่งนะครับอาจารย์บอกว่าอย่างนี้เพราะว่าทำทีเดียวอ่ะ ทำทีเดียวสองอย่างอ่ะทำจมูกกับทำคางพร้อมกันอ่ะ
พี่ไม่ได้จะทำนมตอนไหน
<laughs> นมอะไรล่ะ กำลังปรึกษาหมออยู่ว่าจะทำ4เต้าหรือ6เต้าดี
โอ้แปด
<laughs> จริงค่ะเจ็บมากยิ่งตอนตัดปีกยิ่งเจ็บใช่ ทุกคนที่ผ่านการทำจมูกมาได้ถือว่าสุดยอด เก่งยอมรับนะเพราะว่าตัวเองทำมารู้ไงว่ามันเจ็บจริง มันเจ็บจริง เจ็บจริงไม่ตึงนางเลยไม่โกหกแต่ว่า ถ้าผ่านการฉีดยาชาไปแล้วชิลมากเลยนะครับมันไม่ได้รู้สึกนะตอนที่หมอเขาทำเขาเอาซิลิโคนเขาโอเพนนะเขาอะไรอ่ะ ไม่ได้รู้สึกเลยนะคะรู้สึกแค่ตอนฉีดยาชาเท่านั้นแหละ ศัลยกรรมใดๆทั้งหมดอ่ะผ่านการฉีดยาชาไปได้คือศูนย์จบ พ้นได้แล้ว จริง ขอแค่ผ่านการฉีดยาชาไปให้ได้ ไปทักครูไพบูลย์แฟนหึงไหมนางชอบปะสิ นางแซวใหญ่เลย ทำไมไม่หึงฉันเลยอ่ะอยากให้ฉันได้กับครูไพบูลย์เหรอ
ใช่น่ารักมากเลยนะ
อ้าว
จริง
แล้วเธอก็จะเสียแฟนไปนะ
ไม่เป็นไรเพื่อคนที่พี่รักไง
อ้าว เธอเป็นสุภาพบุรุษเหรอ
เป็นสุภาพบุรุษพอแต่พี่กับครูไพบูลย์ก็มีความคล้ายกัน
อีฟอร์ดดีบ้าขายกันตรงไหนล่ะคนละหน้าเลย
อ้าว จมูกทรงเดียวกันเลย
ไม่เหมือน ความคนละหมอ
เดี๋ยวรอพี่ผมยาวอ่ะเส้นทรงเดียวกันอ่ะเกาหลีเมืองไทยอ่ะ
แต่หน้าฉันยาวกว่าครูไพบูลย์
เดี๋ยวแกไปทำ
หน้าครูไพบูลย์เขาไม่ได้ยาวขนาดนี้บ้าแล้ว
แต่ครูไพบูลย์แกน่ารักดี
ใช่เหรอ
ใช่จริง
ทุกคนสั่งได้นะที่มีคนถามเนี่ย3 วันแล้วเนี่ยเอามาอยู่กับแฟนเนี่ยดูสิ ไม่ผุไม่พังมดไม่ขึ้นมดไม่ไต่ไหลไม่ตอมเนี่ยเอามาเนี่ย ดูสิสภาพสุญญากาศอย่างดีอ่ะคิดดู
หมดไม่ตอมหรอกหมดช็อกไปสองอัน
บ้า
ยอด
เนี่ย2 วันแล้วอะปลาอินทรีเอามาจากบ้านอะ ตั้งใจจะมาขายแหละแล้วก็ไม่ได้อันนี้ มีคนถามว่าแล้วกับมินยงล่ะฟอร์ดยอมไหม
ยอม
จริงเหรอ
จริง
ถ้าเขากลับไปคุยกับมินยงอะ
ได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ร้องไห้ทำไมตาแดงอะ <laughs> สนใจแอปเขียวนะข้างบนทุกคนแต่ถ้าอยากกดตะกร้าไปข้างล่าง อ่ะจะสั่งทางไหนสั่งได้สั่งปลาสั่งทุเรียนทอดอยากซื้อปลาพี่เลือกเลย พี่จะไปแอปเขียวหรือแอปหรือ TikTok ถ้า TikTok ไปข้างล่างเนี่ยนี่ช่องข้างล่างเนี่ยเข้ากดเข้าไปในช่องแล้วไปสั่งในตะกร้ามีตะกร้านะคะช่องใหม่ของดิฉัน ช่องนี้ปักตะกร้าไม่ได้ตะกร้าปิวก็ไปช่องใหม่เลยแพรรี่มาร์เก็ตเนี่ยชื่อช่องแพรรี่มาร์เก็ต เข้าไปในช่องนี้แล้วไปกดตะกร้า แล้วไปกดตะกร้าได้เลย แต่ถ้าข้างบนแอปเขียวรู้ไหมแอปเขียวคือแอปอะไร แอปเขียวคือแอปอะไรนี่ add ไปเลย add ไปเลย ค้นหา ID เลย ID เลยไป ID เลย แอปเขียว ID นี้เลยแต่ถ้าอยากกดตะกร้าง่ายๆเลยใครที่ซื้อของใน TikTok อยู่แล้วกดตะกร้าใน TikTok เลยช่องแพรรี่มาร์เก็ต3 วัน ดูดิ3 วันน่ะสภาพปลาเนื้อยังฉ่ำอยู่อะ อากาศเกิดไม่เข้านะ ท้าให้อากาศเข้าก็ไม่เสียเพราะว่ามันทอดแล้ว จริงปลาอินทรีทอดแล้วอยู่ได้นานมากนะคะทุกคน เก็บได้เป็นอาทิตย์แล้วชิ้นน่ะชิ้นหนึ่งอะดูเทียบกับฝ่ามือ ชิ้นเท่าฝ่ามือไม่เกินจริงนะปลาอินทรีมันชิ้นใหญ่มาก4 ชิ้นค่ะถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆ4 ชิ้นถ้าเป็นชิ้นย่อมๆ5 ชิ้น399ส่งฟรี399ส่งฟรีนะคะ สนใจก็แอดไปเลย แอปเขียวข้างบนสั่งใน ต่อข้างล่าง สั่งในต่อข้างล่างไม่ได้วิ่งค่ะแฟนไม่ยอมไปชวนวิ่งพอทำไมวันนี้ไม่ชวนเขาไปวิ่งอ่ะ งง ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะไม่ต้องแช่ตู้เย็นแต่ถ้าทานไม่หมดจะแช่ก็ได้แล้วก็เวลาคุณพี่จะเอามาทานอีกคุณพี่ค่อยเวฟค่อยอะไรเนาะ มันเวฟได้มันไม่เสีย รับประกันเลยว่ามันไม่เสียยิ่งมันทอดแล้วอ่ะกว่าจะขายลงตัวนะทุกคนแต่ก่อนขายแบบแดดเดียวแล้วส่งเนื้อมันเสีย ก็เลยขายแบบทอดสำเร็จ ทุเรียนหนึบรสชาติเป็นยังไงมันจะหนึบหนึบ หนึบมันเหมือนเคยกินของเชื่อมไหมอ่ะ มันคล้ายๆมันเชื่อมแต่มันจะมีรสชาติของความนุ่มแบบเนื้อทุเรียนอ่ะ ถ้ามันเชื่อมมันจะมันๆอย่างเดียวใช่ไหมหวานๆมันๆแต่ถ้าเป็นเนื้อทุเรียนมันจะหอมๆนิดนึงมันไม่เหมือนทุเรียนกวนนะมันคนละอย่างกันเพราะว่าถ้าเป็นทุเรียนกวนเขาจะเอาเนื้อทุเรียนที่มันสุกจนเละแล้วอะมากวนแต่ถ้าเป็นทุเรียนหนึบมันจะเป็นทุเรียนแก่ที่ยังไม่สุกแล้วเอามาเชื่อม มันไม่เหมือนกันนะคะ คนละอย่างกัน ทุเรียนหนึบกับทุเรียนกวนไม่เหมือนกัน สั่งยังไงอยากลองกินข้างบนเลยค่ะแอปเขียวข้างล่าง ถ้าเป็นทุเรียนหนึบต้องไปแอปเขียวอย่างเดียวนะคะยังไม่มีตะกร้าในต่อข้างบนเลย แต่ถ้าจะสั่งปลาสั่งทุเรียนทอดสั่งน้ำพริก ไปนี่เลยค่ะต่อได้เลือกเอาเลยแต่แอปเขียวหรือจะใน TikTok ได้หมดเลยนะคะ 1,200 คนฝากด้วยนะคะอร่อย ท้าให้ลองกินเลย ไม่อยากขายของเยอะจริงๆอยากแค่มาไลฟ์สนุกสนุกเดี๋ยวหาว่าขายของอีกแล้ว แฟนพูดถึงเมื่อกี้ไงก็เลยเอาหยิบขึ้นมาถ้านางไม่พูดถึงไม่หยิบขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยเอาขายซะหน่อยนึง ไหนๆคนก็มาแล้วเผื่อมีคนอยากกินไงไม่ค่อยได้ขายเลยนะในต่อตะกร้าใหม่อ่ะได้80กว่าออเดอร์งงมาก ไม่ได้ไลฟ์ขายแทบไม่ได้ไลฟ์ขายเลยนะไลฟ์ขายประมาณสัก 2-3 ครั้ง